ครับผมมื้อนี้ก็ เสาร์วันที่ยี่สิบ ห้ามีนาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ โอ้อยู่ยากลำบากขึ้นทุกมื้อแล้วครับเนาะพี่น้อง เกษตรกรชาวเลี้ยงหมูเฮานะครับ โอ้ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งครับต้องต่อสู้อยู่กับโรคระบาดครับ อีโควิดอีโควิดนะครับ <laughs> สู้กันต่อไปครับ อย่างใดก็ขอความร่วมมือนะครับเด้อท่านเหตุการณ์นะครับฟังข่าวฟังข่าวครับ เบิ่งเจ้าของดูแลเจ้าของครับแต่ละคนรับผิดชอบเจ้าของครับอยู่กับบ้านอยู่กับบอนนะครับ อย่าเป็นผ่านอย่าไปใส่มาใส่ครับ เพราะว่าการเฮาไปใส่มาใส่แห้งจะเฮ็ดให้เกิด แห้งเฮ็ดให้โรคแพร่กระจายได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเฮาก็สิ ประเทศเฮาบ้านเฮาก็สิ หายยากนะครับหมายความว่า โรคก็สิหายจากบ้านเฮาไป ช้าขึ้นนะครับเฮาจะได้ใส่ปกติใส่ชีวิตปกติเร็วขึ้นนะครับเนาะไปมาใส่ไปใส่มาใส่ก็สิสะดวกหากินก็สิสำบายนะครับ เอามีโรคนี้ มีโรคระบาดมากกับบ่แม่นว่าบ่กระทบเด้อครับกับชีวิต นะครับกับชีวิตเกษตรกรอย่างเฮาๆนะครับในการ เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงสุกรนั่นเองนะครับกระทบจังไดครับ บ่มีคนจับจ่ายซื้อของเฮาก็ราคาพืชผักการเกษตรก็ลดลงอะครับนะฮะ ก็บ่แน่นะครับในทางวิกฤตอาจจะ แพงขึ้นก็ได้นะครับ แต่ก็คิดว่าเพื่อไว้ก่อนนะครับเนาะ กระทบแน่นอนครับราคาหมูหนาฟาร์มเฮา หกสิบเจ็ดสิบอาจจะเหลือห้าสิบห้าห้าสิบนี่สินะครับเตรียมตัวเตรียมใจนะครับเด้อ เอาคิดเอาครับ <laughs> เฮ็ดใดก็ได้เฮ็ดใดก็ได้มันเกิดมาแล้วสิโทษไผก็บ่ได้ครับ ซอยกันครับคนละไม้ละมือครับ มื้อนี้ครับเมื่อวานนี้ก็เว้าไปสู่กันฟังแล้วว่าการเตรียมคอกเตรียม หมูใกล้จะคลอดเราต้องเตรียมหยังแน่วัสดุอุปกรณ์นะครับหมู่บ้านก็ได้รีวิวบอกสู่กันฟังแน่ไปแล้วนะครับนี่ครับแม่ แม่นี่ครับหมู่บ้านนี่ครับที่ได้ถ่ายทำไปนะครับ หมู่บ้านนี่คลอดแล้วครับตอนบ่ายๆครับผม นะครับคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับบ่ค่ำนะครับคลอดเสร็จประมาณห้าหกโมงแลงนะครับคลอดตอนกลางวันนะครับ ผลผลิตที่ได้ครับสิบหกตัวครับเป็นมัมมี่หนึ่งตัวตายจากท้องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาตายอยู่คอกหนึ่งตัวนะครับ ตายสามครับเหลือสิบสามครับ หมูสามสายครับลูกสามสายครับผมสนใจทักได้ครับฟาร์ม Boy and newton นะครับอยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ่ไปใส่มาใส่แล้วครับเรื่องของหมูกับเฮาก็ บอกแต่น้ำหมูนี่นะครับเสามาแรงมากกับทายถ้ำเกี่ยวกับหมูอยู่นี่แหละครับเนาะ อ่าเฮาก็ สร้างความรู้เผยแพร่ให้กันฟังครับเอามาที่นี่ ในเมื่อหมูมันคลอดมาแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดครับผมบัดที่นี่เฮามาบอกสู่กันฟังอีกหนึ่งบทเรียนครับ จากประสบการณ์นะครับบอกจากประสบการณ์ เรียนนอกตำราเออไม่เรียนนอกตำราครับเรียนนอกของเรียนครับผม การเรียนรู้บอกสู่กันฟังนอกของเรียนครับ <coughs> นี่ครับลูกหมูครับลูกสุกรที่คลอดใหม่ๆครับคลอดเมื่อวานนี่ครับทั้งหมดเหลือสิบสามตัวครับ นี่คือซ่อง นี่คือกล่องครับกล่องไม้นะครับ ใบตะกกลูกครับเฮ็ดจากไม้ครับผมอาจจะบ่มีชิดมีลมทายเทได้นะครับแต่ว่าก็ใส่หลอดไฟครับหลอดน้ำเต้าในการกกลูกครับ หลอดน้ำเต้าคุณสมบัติคือ ให้พลังงานความร้อนสูงครับผมนะครับ เอาเอามานำมาประยุกต์ใส่ในการกกลูกหมูก็คือ เฮ็ดให้ลูกหมูมีความอบอุ่นหลายขึ้นนะครับอยู่ในกองไม้เนี่ยครับ พื้นกับปูด้วยผ้าครับ ปูด้วยผ้าเศษที่ผมบอกไปแล้วครับว่าตอนหมูจะคลอดเราต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างแน่เนี่ยครับผ้าเศษครับกับว่าปูสิครับให้ลูกหมูนอนครับผมให้ลูกหมูนอน เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด เลี้ยงหมูใหม่ๆนะครับหรือว่าเลี้ยงมาแล้วแต่บ่เคยเฮ็ดกับ ได้เบิ่งคลิปของผมแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้เบิ่งนะครับเพื่อได้ผลนะครับ อ่าสร้างความอบอุ่นให้กับลูกสุกรเฮานั่นเองนะครับ เพราะว่ายามมื้อคืนมามันหนาวเลยครับยิ่งเนี่ยครับยิ่งบรรยากาศอยู่ อ่ากลางทุ่งหรือว่าเลี้ยงน้ำคู่น้องคู่สางสิครับยามมื้อคืนอากาศแห้งเย็นครับ นี่ครับฟาร์มของผมอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม อ่า เราต้องสร้างความอบอุ่นให้กับลูกสุกรของเราครับ เพื่อเพื่อหยังครับ เพื่อผลผลิตที่ดีมีคุณภาพครับ ลดอัตราเสี่ยงในการตายลดลงนะครับผมเราก็ต้องสร้าง อย่างต่างๆขึ้นมานะครับ หลอดน้ำเต้าครับสร้าง อุณหภูมิภายในห้องกกลูกให้มันมีภูมิอุ่นนะครับเนาะ เฮ็ดให้ร่างกายลูกสุกรเฮาอบอุ่นนะครับปูด้วยผ้าเศษ นี่ครับคือวิธีการดูแลลูกสุกรหลังคลอดครับนะครับในระยะมือสองมือนี่ต้องประงบประงมนะครับ นี่ครับเบื้องกรงคลอดผมก็เฮ็ดเป็นไม้นะครับ <coughs> ฟาร์มผมเป็นไม้ครับบ่ได้เฮ็ดซ่องคลอดเหล็กนะครับ เฮ็ดไม้กันไว้แม่ตัวใหญ่ครับตีกักไว้เลยครับบ่ให้ย่างนะครับแต่ว่า ลูกสุกรคลอดแล้วผมก็บ่ได้ปล่อยเลยครับผมก็สิแยกไว้ต่างหากเนี่ยครับเบิ่ง ผมก็แยกไว้ต่างหากครับยามใหญ่กินนมก็ค่อยจับมานะครับเพื่อหยังครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่ลูกสุกรจะถูกแม่ทับตายนะครับ นี่คือวิธีการนะครับเด้อ ก็เวลาเวลาอยากให้กินนมก็มาจับให้กินครับเป็นข้างเป็นข้าวเอานะครับในระยะ สองสามมื้อนี้ครับ บ่ทันได้ปล่อยครับ แยกต่างหากแม่กับลูกแยกออกจากกันไว้ต่างหากครับเวลาจะให้กินนมก็จังมาจับให้กินเอานะครับ บ่บ่ปล่อยใส่แม่เลยนะครับย่านแม่ทับตายว่าง่ายซะเนาะเพราะว่าแม่ก็อยู่ในกรงคลอดนะครับลูกไปย่างเพ่นพ่าน สิย่อนดากลงนอนสิทับลูกตายเอ็นแซนนะครับผลผลิตเฮาก็ลดลงไปนะครับกำไรเฮาก็ลดลงไปต้นทุนเฮายิ่งสูงแล้วครับบ่ว่าจะเป็นค่าห้ำค่าหัวอาหารของแม่พันธุ์นะครับค่าอยู่ค่ายา นะครับ ราคาต่อตัวพันสามก็จักอยู่ได้บ่ได้เด้อครับเด้อ <coughs> ผู้ใดขายพันสามก็ได้แต่ฟาร์มผมบ่แม่นครับผม ฟาร์มผมบ่ได้ขายราคานี้ครับ ถือก็นั่นพุ่นแล้ว <laughs> นะครับเนาะสนใจก็ทักมาได้ครับ นี่ครับวิธีการดูแลลูกสุกรครับหลังคลอดครับสองสามมือแรกนี่ครับต้องแยกไว้แล้วก็จับให้กินนมเป็นระยะระยะเอานะครับ แต่ว่าก็ ช่วงแรกที่ออกมาจากท้องแม่ก็ต้องปล่อยเขาดูดนมแม่นะครับเด้อนม นมหยดแรกจากเต้านมแม่นี่คือนมน้ำเหลืองนะครับต้องให้ลูกเขากินจะได้แข็งแรงนะครับแล้วก็ลูกสุกรก็จะได้ดูดนมเป็น นมของแม่พันธุ์ก็จะได้มาให้มันถูกเต้าถูกหู้นะครับมันจังสิบ่หลงเต้าหลงหู้นะครับขันบ่ลูกบ่ดูดนมก็สิบ่มานะครับก็สิกลายเป็น เต้านมบวมเต้านมเป่งนะครับเป็นไข่เต้านมอีกนะครับยากอีกนะครับ สำหรับแม่พันธุ์ครับผมหลังจากคลอดแล้วนะครับหมู่บ้านผมก็ได้อนุบาลแม่พันธุ์ไปคือกันนะครับโดยการฉีดนะครับฉีดยาครับ ฟาร์มใดบ่ฉีดหรือว่าเป็นหยังแต่ฟาร์มผมฉีดนะครับ <coughs> ฉีดยาบำรุงให้เขาหนึ่งเข็มครับผม เนาะ แล้วก็ยาแก้ไขนะครับโนวาซิแลนไปหนึ่งเข็มนะครับ ปริมาณก็สิบซีซีครับนะครับฉีดเข้าไป จะถือรักบ่ถือรักอะครับก็เลี่ยนมากครับ <laughs> ถามไทยอาจารย์ผู้เพิ่นสอนมากคือกันนะครับ ผมก็เฮ็ดงานอยู่มหาลัยเนาะผมก็ถามอาจารย์เขานะครับ หมองนั่นเฮ็ดจังใดหมองนี้เฮ็ดจังใดก็ศึกษามาครับขอเพิ่น ขอเพิ่นครับขอถามเพิ่นนะครับขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาอาจารย์เพิ่นซอยบอกซอยสอนนะครับ เฮาก็เรียนรู้จากเพิ่นว่าเฮาก็มาประยุกต์ใส่ในฟาร์มเฮาเอาอันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดนะครับเพราะว่าเฮาก็มีต้นทุนที่จำกัดนะครับอย่างคอกอย่างบ่อนสิเฮาก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยครับพังเฮาก็ซ่อมนะครับ เฮาก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงสุกรเฮ็ดเทื่อเดียวบ่ได้เด้ครับต้นทุนมันสูงนะครับ กำไรมันหน่อยนะครับเฮาก็ต้องค่อยเฮ็ดค่อยไปนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ก็คงสิเข้าใจเนาะครับเนาะการอนุบาลลูกสุกรกับแม่พันธุ์หลังจากคลอดครับต้องดูแลจักหน่อยประกบประคมจักหน่อยนะครับเพื่อเป้าหมายคือผลกำไรและผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับเฮาก็บ่อยากสูญเสียนะครับเฮ็ดแล้วเฮาอยากลงทุนไปแล้วเฮาก็อยากได้กำไรนะครับเอาให้เบิ่งภาพลูกสุกรจักหน่อยครับ นี่ครับตัวน้อยๆครับ จุดๆนี่คือได้จากแม่เด้อครับเด้อแม่เขาจะเป็นสองสายคือเปียแตงแล้วก็ น่าจะเป็นแล่นนะครับตัวใหญ่ป่านนี้นะครับน่าจะเป็นแล่นครับผมนะครับตัวยาวแม่ยาวแม่ใหญ่นะครับโครงสร้างดีครับผม คุณแล้ว แม่มีสายเลือดเปียแตงมากครับ ผสมกับแล่นนะครับ ลูกออกมาผมกับเอาดูล็อกมาใส่นะครับอันนี้เป็นสามสายดูล็อก ละดูล็อกแล่นเปียแตงนะครับ ตัวใดมีจุดก็ได้แม่มานะครับจุดดำๆนะครับ ก็เป็นหมูสามสายครับตัวเล็กตัวน้อยผสมคละกันไปนะครับ อีกเดือนนึงครับใครสนใจโทรมาได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สามย้ำอีกเดือนนึงครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สามครับกับฟาร์ม Boy and newton ครับอยู่บ้านนา ตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฟาร์มของผมติดถนนสายบ้านขะเม็กอำเภอดอนจานครับถนนลาดยางแล่นลอยเศร้าก็ได้ครับผม แต่ระวังโค้งนะเด้อควันเล็กน้อยครับผม เอา ฟาร์มผมอยู่ตรงข้ามกับ ดอนปูตานะครับ ดอนพ่อใหญ่ปูนะครับบ้านนาครับบ้านนาหมู่หกเด้อครับ เด้อไผบ่ฮู้จักถามหาหน้าพ่อใหญ่พงอยู่ไสวางสิครับ เพิ่นฮู้จักเบิดบ้านนะครับ แต่บ่แม่นบ้านม่วงนะครับบ้านนาครับ ผมขันมาจากบ้านคำเมกนะครับขันมาจากบ้านคำเมกออกจากบ้านคำเมกมาขี่มาประมาณแปดกิโลครับ นะครับหมู่บ้านแรกคือบ้านนานะครับเนี่ยคือบ้านนาบ้านถัดไปจังบ้านม่วงนะครับบ้านนาจะใหญ่จักหน่อยเด้อครับเด้อขี่รถผ่านหมู่บ้านมาประมาณสองกิโลครับจังจะวิทย์ บ้านผมอยู่สนบ้านอีกทางหนึ่งครับเขาทางบ้านคำเมกของฟาร์มผมจะอยู่ทางบ้านม่วงครับตีนบ้านเลยบอกง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมการอนุบาลลูกสุกรและแม่พันธุ์ครับเฮ็ดจังไดเฮาจังสิได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและได้กำไรดีเฮาก็เฮ็ดไปครับผม เข้ากับทุนที่เฮามีนะครับ สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรรายย่อยจังเฮาครับ เอาเพิ่มเติมกันไปใน บทเรียนรู้นอกห้องเรียนครับสำหรับเกษตรกรรายใหม่หรือรายเก่านะครับเฮาก็แบ่งปันความรู้กันไปผิดพลาดประการใดก็ ฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ